ที่คนมุกดาหารเนี่ยอยากจะให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนั้นได้ส่งหนังสือของเราไปแจ้งไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อที่จะทำการสืบสวนในเรื่องของกรณีรายงานการประชุมใหญ่ของ ITV นะครับ ซึ่งเป็นข่าวอยู่ในทุกวันนี้นะครับ เพราะเราเห็นว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่เป็นขบวนการ มีการแบ่งแยกกันทำอย่างชัดเจนนะครับ แบ่งงานกันทำเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อที่จะเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยของเราซึ่ง เราเห็นว่านะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ในการสืบสวนนะครับคดีที่เกิดขึ้น จะต้องออกมาเพื่อที่จะ ทำความจริงให้กระจ่างเกิดขึ้นให้แก่ประเทศไทยของเราให้แก่พี่น้องประชาชนได้รับทราบในสิ่งที่มันเป็นความจริง แล้วก็แก้ไขปัญหาพวกนี้ให้ได้ครับ ที่เราเห็นว่าในส่วนของคลิป เสียงนะครับในการประชุมกับในตัวที่รายงานการประชุมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับ แตกต่างกันแบบสิ้นเชิง ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งแหละมันเป็นความผิดตามพรบ บริษัทมหาชนจำกัดนะครับ แล้วก็ส่วนนี้มันเอามาเป็นหลักฐานในการที่จะ สกัดกั้นไม่ให้คุณพิธาเนี่ยนะครับ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ซึ่งถ้ามองจริงๆมันเข้าข่ายความผิด แล้วก็ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปสืบสวนนะครับ เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ ซึ่งมันมีการทำเป็นขบวนการเป็นขั้นเป็นตอน แล้วเราคิดว่า
การเสนอตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้ยื่นนะครับเพื่อสื่อถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับขอบคุณมากครับ ทุกวันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเราเห็นว่ามันเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตยมีการทำงานกันแบบเป็นกระบวนการแบ่งงานกันทำเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นในบ้านเมืองของพวกเรานั้น ก็จะทำให้ประชาธิปไตยของเราเดินต่อไปไม่ได้ วันนี้นะครับผมนายสุพจน์ สุริยพงศ์ซึ่งถือว่าเราเป็นคนมุกดาหารและก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารของเรา นิ่งเฉยไม่ได้ เราจึงอยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยออกมาเพื่อที่จะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อทำการสืบสวนเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการกระทำความผิดเข้าข่ายการกระทำความผิดของ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะเรียน ทาง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับ เพื่อที่จะ นำหนังสือนี้ไปส่งให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะได้มีการกระทำนะครับต้องขอ นำเรียนกับท่านนะครับก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับ ที่กรุณารับหนังสือของเราครับ ครับ
ครับก็ผม ได้รับ